สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนไปดูอาชีพที่สร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่สามารถทำเป็นรายได้เสริมก็ได้นะคะนะได้เงินทุกวันค่ะก็คือการทำดอกไม้ การทำมาลัยนะคะ ไปดูกันค่ะ มาลัยที่ว่านี้นะคะ เป็นมาลัยที่ใช้ไหว้พระ ใช้ในพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา ในวันสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันโกนวันพระ หรือวันปีใหม่ วันแม่ วันไหว้ครูอะไรก็แล้วแต่นะคะ ล้วนแต่ใช้มาลัยพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะเป็นมาลัยที่ทำจากดอกดาวเรือง ดูคนร้อยสิล่ะคะ เขาร้อยด้วยความชำนาญเลยเพราะเขาทำทุกวันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองดอกขนาดใหญ่นะคะนะร้อยเข้าหากัน3ดอก ร้อยไว้ก่อนนะคะแล้วเขาก็จะประกอบช่อประกอบพวงดูวิธีทำของเขาเนี่ยเขาจะร้อยทั้งดอกรักพลาสติกดอกรักสดก็มีในบางฤดูกาลที่หาดอกรักสดไม่ได้ ก็จะใช้ดอกรักพลาสติกนะเพราะว่าดอกรักสดนี่มันขาดตลาดบางครั้งเขาก็ขายแพงนะคะอันนี้เขาจะร้อยเข้าไปเพื่อที่จะประกอบเป็นพวงเห็นไหมเขาจะร้อยเป็นขั้นเป็นตอนไว้ก่อนเนี่ยอันนี้จะทำใส่สายไว้เลยนะสายพวงมาลัยมัดเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาดอกดาวเรืองที่เขาร้อยเป็นพวงไว้เมื่อตะกี้นี่แหละร้อยไว้3ดอก ก็จะมาประกอบเข้าเป็นพวงมาลัยไว้เป็น1พวงไปเลยนี่เห็นไหมคะมัดประกอบกันมัดให้แน่นๆนี่ถือว่าพวงนี้เรียบร้อยนะคะทำไวมากทำแบบชำนาญเลยเนี่ยนะคะพวงเนี้ยไม่แพงนะคะเขาทำกันขายเพียงพวงละ10 บาท ถือว่าราคาย่อมเยามากเลย แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับที่เขาเดินขายตามสี่แยกไฟแดงนั้นไม่ได้เลยนะคะ อันเนี้ยพวงเนี้ยดาวเรืองดอกใหญ่3ดอกเลยนะพวงละ10 บาทนะเขาจะขายดีนะคะขายดีในช่วงวันโกนวันพระเทศกาลปีใหม่ วันแม่ วันสงกรานต์หรือวันสำคัญอื่นๆนะคะโดยเฉพาะนะผู้ที่ต้องการเอาไป ไหว้ศาลเจ้า เอาไปบนบานศาลกล่าวอะไรก็ต้องใช้พวงมาลัยใช้ดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะถือว่าเป็นงานที่ทำจะว่าง่ายก็ไม่ง่าย จะว่ายากก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเราไม่ชำนาญแล้วมันก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับเรา แต่คนที่เขาทำชำนาญแล้วทำทุกวันก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขานะคะเนี่ยดูเขาทำสิ แป๊บเดียวได้หนึ่งพวงเห็นไหมเขาจะประกอบ ดอกดาวเรืองไว้ก่อน เสร็จแล้วเขาก็จะมาร้อยนะคะ มาร้อยดอกรักนะก็ร้อยใส่กับสายมาลัย สายมาลัยนี้เขาก็จะทำไว้ก่อนโดยใช้ริบบิ้นนะริบบิ้นสีต่างๆส่วนมากก็จะเห็นเป็นสีชมพู สีเหลือง สีขาวนะคะนะเขาจะมาประกอบกันนะประกอบเข้ากับสายมาลัยนี่ อันนี้เขาก็จะได้อีกพวงหนึ่งแล้วนะคะ พวงนี้ก็จะเป็นพวงเล็กนะที่เขาประกอบอยู่นี่กำลังประกอบเป็นมาลัยพวงเล็ก เมื่อตะกี้ก็เป็นมาลัยพวงใหญ่นะคะ พวงใหญ่ก็คือใช้ดอกดาวเรืองดอกใหญ่ พวงเล็กก็ใช้ดอกดาวเรืองดอกเล็กนะแต่พวงใหญ่กับพวงเล็กราคาต่างกันนะคะ พวงเล็กเขาขายพวงละ 5 บาท พวงใหญ่พวงละ 10 บาทนะคะ ราคาย่อมเยาหาที่ใดไม่ได้เลยนะคะ ที่นี่คืออำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาทนะเขาจะทำกันเป็นครอบครัวเลยทำทั้งวันขายได้ทั้งวันไม่ต้องเอาไปนั่งที่ตลาดนะคะ คือใครๆเขาก็รู้แล้วว่าบ้านนี้ ครอบครัวนี้ร้อยมาลัยมัดดอกไม้ขาย เขาจะมาสั่งล่วงหน้าไว้ก็มีนะคะ บางครั้งก็ทำตามออเดอร์ บางวัดเขามีงานเขาจะสั่งออเดอร์เลยนะพวงมาลัย500พวง ดอกไม้500กรัมอะไรประมาณนี้นะคะ พิธีบางพิธีก็ต้องใช้ดอกไม้เยอะแยะนะเขาก็ต้อง มาสั่งที่นี่แหละค่ะนะถือว่า ขายพวงมาลัยเนี่ยขายได้ทุกวันนะเป็น รายได้เข้ากระเป๋าทุกวันเลย สามารถเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งได้เลย หรือจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้เงินแบบ ไม่ขัดสนเลยค่ะนะคะ อันนี้เขาก็กำลังทำมาลัยกร นะ เมื่อกี้มาลัยพวงมาลัย ดอกดาวเรืองผ่านไปแล้วนะมีพวงใหญ่พวงเล็กพวงใหญ่ก็จำหน่าย10 บาท พวงเล็กก็5 บาทนะแต่ตอนนี้เขากำลังจะร้อยเป็นมาลัยกรหรือมาลัยข้อมือนะคะดูเขาทำแบบชำนาญมากเลยนี่เขาใช้ดอกรักสดทีเนี้ยดอกรักพลาสติกผสมกับดอกรักสดทำมาลัยกรหรือมาลัยข้อมือนะคะทำแป๊บเดียวดูเขาทำแป๊บเดียวทำแบบชำนาญมากเลยนะอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยก็จะมีเชือกฟางเข็มร้อยมาลัย ดอกรักนะดอกรักสดแล้วก็ดอกรักพลาสติกนะคะดอกดาวเรืองนี่อันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้ทำนะคะนี่เขากำลังร้อยมาลัยกรอยู่เนี่ยใช้ดอกรักสดดูสิเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วค่ะก็จะเสร็จแป๊บเดียวนะทำแบบชำนาญแล้วก็ออกมาประณีตมากเลยนะดูสิเพราะเขาทำทุกวันนะคะทำทุกวันมีออเดอร์ทุกวันเลยนะมาลัยกรเนี่ยก็ทำตามออเดอร์นะคะมีสั่งทุกวันเลยนะนี่เห็นไหมแป๊บเดียวได้มัดและได้ประกอบพวงแล้วนี่ดูสิออกมาประณีตสวยงามนะคะสวยงามมากเลยเนี่ยถามเขาว่าขายเท่าไหร่นะคะมาลัยกรพวงเนี้ยเขาจำหน่ายเพียงพวงละ10 บาทเท่านั้นเองค่ะเนี่ยดูราคาย่อมเยามากเลยเป็นราคาที่เขาขายกันในชุมชนในหมู่บ้านนะคะแต่ก็ในตลาดอำเภอสรรพยานี่ส่วนมากก็จะมาสั่งที่นี่เลยนะมาสั่งที่บ้านหลังนี้เลยเขาขายในราคาย่อมเยามากนะคะนี่ดูสวยมากเลย10 บาท10 บาทหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะทีนี้เรามาดูด้านคนที่เขาทำช่อดอกไม้นะคะคนประกอบช่อดอกไม้สดก็ทำไปนะคนทำมาลัยก็ทำไปหน้าที่ใครหน้าที่มันดอกไม้สดนี่ก็มีทั้งกำใหญ่กำเล็กกำใหญ่ที่โชว์ให้เห็นอยู่นี่คือกำละ10 บาทนะคะได้ดอกดาวเรืองดอกใหญ่ๆไป5 ดอกเลยประกอบเป็นช่อกับใบเตยนะคะเนี่ยสวยๆเนี่ย10 บาทนะราคาย่อมเยาหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วส่วนช่อเล็กนั้นได้3 ดอก3 ดอกก็คือช่อละ5 บาทนะคะนี่เขาประกอบเป็นช่อๆไว้ให้สำเร็จเลยนะแล้วก็ทำแบบชำนาญมากเลย ดูแล้วเขาทำฝีมือประณีตมาก แล้วก็แน่นมากเลยนะช่อสวยงามนะนี่ช่อใหญ่ก็10 บาทนะคะ ช่อเล็กก็5 บาทเนี่ยดูเขาประกอบช่อ ประกอบด้วยความชำนาญมากเลย เรามาดูเขาประกอบช่อใหญ่กันก่อนนะคะ ช่อใหญ่นี่จะใช้ดอกดาวเรือง5 ดอกนะส่วนช่อเล็กใช้3 ดอกนะคะ อันนี้คือช่อเล็กที่โชว์ให้เห็นอยู่เนี่ย5 บาทนะคะมาดูช่อใหญ่ นี่เขาจะใช้ใบเตย ใบเตยเขาจะตัดยอดเป็นช่อๆมาเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าจะใช้ใบเตยเยอะพอสมควร ช่อใหญ่เนี่ยใช้ใบเตยประมาณ2 กอเลยล่ะนะคะเอาดาวเรืองมา1 ดอกก่อน มามัดด้วยหนังยางนะคะส่วนช่อใหญ่จะใช้ดาวเรืองดอกใหญ่นะคะดาวเรืองก็จะเสียบไม้ไว้รอไม้พวกไม้เสียบลูกชิ้นนั่นแหละนะคะเขาจะเสียบไว้รอเลยทำเป็นก้านสำหรับเหมาะและสะดวกกับการมัดประกอบช่อนี่เขาก็จะประกอบเข้าไปนะให้ได้ทั้งหมด5 ดอกนะใช้หนังยางมัดวนวนวนนะพันพันให้รอบๆให้เขาแน่นๆสักหน่อย เสร็จแล้วก็จะใช้ใบเตยนะปิดที่ไม้นะคะใช้ใบเตยปิดทับที่ไม้ แล้วก็ใช้หนังยางพันพันพันนะตัดให้เสมอกันเกรียนให้เสมอกันนี่เป็นอันว่าเสร็จแล้ว1ช่อ อันนี้คือช่อใหญ่นะคะ ช่อใหญ่ ทีนี้มาดูช่อเล็ก นี่ช่อเล็กเขาก็จะเสียบดอกดาวเรืองไว้รอเหมือนกันนะใช้ไม้พวกไม้เสียบลูกชิ้นนั่นแหละนะเสียบดอกดาวเรืองไว้รอนะเขาก็จะใช้ใบเตยนะเห็นไหมใบเตยเขาจะใช้เป็นช่อเลย เวลาเขาตัดใบเตยมาใช้ประโยชน์ตรงเนี้ยเขาจะตัดมาเป็นช่อมาเลยนะคะนะเห็นไหมก็จะประกอบก่อน1ดอกนะคะ ประกอบก่อน1ดอกใช้หนังยางรัดแล้วก็เอาอีก2ดอกมาประกบกันนะคะ ก็จะเป็น3ดอกนะ3ดอกนี้ประกอบออกมาก็จะเป็นช่อเล็ก ช่อเล็กก็จะจำหน่าย5 บาทนะคะก่อนที่จะเสร็จก็เอาใบเตย มาปิดไม้ไว้สักหน่อยนะคะ ใช้หนังยางรัดวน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 ตัดหรือเกรียนให้ปลายเสมอกัน แล้วก็รัดหนังยางไว้เป็นอันว่าเสร็จนี่อันนี้คือช่อดอกไม้ช่อเล็กนะคะ เห็นไหมเรียบร้อยประณีตสวยงามเลยนะนี่แหละเหตุผลที่เขาได้ขายดีได้เงินทุกวันก็เพราะว่าเขาขายในราคาย่อมเยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้ ช่อใหญ่ ช่อเล็ก พวงมาลัย พวงใหญ่ พวงเล็ก หรืออาจจะเป็นพวงมาลัยข้อมือ หรือมาลัยกร มาลัยดอกมะลิอะไรพวกนี้นะเขาขายในราคาย่อมเยานะคะเขามีออเดอร์ทุกวันเลยนะรับออเดอร์บ้างแล้วก็ขายแบบรายวันบ้างมีคนที่เที่ยวมาซื้อทีละ2กรัม3กรัมนะทุกวันเลย เพราะว่าดอกไม้กับชีวิตประจำวันของคนไทยเนี่ยมันผูกพันกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว บางคนก็ใช้ไหว้พระทุกวันบางคนก็ใช้บูชาศาลพระภูมิทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพนี้จึงเป็นอาชีพที่น่าลองทำนะคะ จะทำเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมก็ได้สามารถได้เงินทุกวันเลยค่ะ เป็นอาชีพที่สุจริตและได้เงินทุกวันน่าทำนะคะ